ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ รบกวนแอดตาม คิว อาร์ Code อันนี้มาได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ มาเมื่อกี้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคของ หวยวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ แต่ตอนนี้เป็นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลหวยออมสินงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ย้ำนะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้แก้วอัดคลิปตอน สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ โอเค ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นแนวทางกว้างๆของคนทั้งเจ็ดวัน แล้วแต่พวกคุณเลือกซื้อกันเองได้เลย ตามแนวทางนี้ ถูกไม่ถูกยังไงอย่าเพิ่งด่าแก้วนะ อันนี้แก้วพูดตามเนื้อผ้าว่าคนทั้งเจ็ดวันมีแนวทางแบบไหน ให้พวกคุณไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลกันเองได้เลย ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่กันได้เลย จะได้ อันนี้ทำให้ก่อน เพราะว่าเห็นมีคนเร่ง แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้แนวทางว่าตัวไหนอยู่หลักอะไรนะคะ แก้วขอแจ้งในกลุ่ม แล้วแก้วก็จะแจ้งวันที่หวยออก ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องถามก่อน เพราะสังเกตหลายครั้งแล้วว่า พอให้ล่วงหน้าเลขแม่งเคลื่อน ฉะนั้นแก้วก็จะให้เหมือนเดิม คือให้ในกลุ่มวันหวยออกนะคะ ไม่ต้องมาถามว่ากี่โมง ถ้าคุณอยู่ในกลุ่ม คุณไม่ลบข้อความคุณเห็นแน่ แล้วถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะ แอด คิว อาร์ Code ตอนต้นคลิปได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ มา มาดูกันว่าแนวทางของหวยรัฐบาลในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรจะซื้อเลขเกี่ยวกับอะไร แต่คนที่อยู่ในกลุ่มไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะได้เลขนำโชคแน่นอน เดี๋ยวก็ทำให้นะ เพราะแก้วเขียนเขียนใส่โน้ต เอ มือถืออีกเครื่องเอาไว้ให้แล้ว แต่อันนี้เราจะบอกแค่แนวทางกว้างๆ ไม่ใช่แนวทางเลขเด่นนะ แนวทางโชคไม่ใช่ โอเค มาดูกันค่ะ หวยรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญนะคะ เหตุผลเพราะได้ไพ่พญายมราช ถ้าวันนี้คุณทำบุญเท่าไหร่ ซื้อเลขอะไร เลขยอดทำบุญก็ได้ แต่ถ้าคุณทำบุญลงศพ คุณซื้อเลขใบโมทนาบุญก็ได้ หรือไปทำบุญที่วัดไหนๆที่มันมีใบใบโมทนาบุญอ่ะ คุณซื้อเลขใบเสร็จของการทำบุญก็ได้ หรือยอดการทำบุญก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนเลย แล้วคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้ว คุณดูเลขที่แก้วไปทำบุญในแต่ละวัน สมมติวันเนี้ย คุณจะซื้อลอตเตอรี่วันเนี้ย เมื่อเช้าแก้วทำบุญปล่อยปลาไปเท่าไหร่ คุณเอาเลขอันนั้นก็ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มาดูว่าต้องซื้อเลขอะไร วันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำงานค่ะ อย่างเช่น วันเริ่มต้นการทำงานที่ตั้งออฟฟิศหรือรหัสพนักงานก็ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ หรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ แต่ในกรณีถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือขายของออนไลน์ คุณรับเงินโดยให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีอะไร คุณซื้อเลขอันนั้น แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วอ่ะ เอ้ย หรือมีหน้าร้านหรือมีธุรกิจหลายอย่าง คุณให้ลูกค้าโอนเงินเข้าที่ไหน สมมติมันมีหลายธุรกิจเลย และคุณแยกบัญชี คุณเอาบัญชีที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุด คุณซื้อเลขบัญชีอันนั้นนะคะ วันจันทร์ซื้อเลขการทำงาน ส่วนคนที่เกิดวันอังคารและวันพฤหัส ย้ำนะคะ คนเกิดวันอังคารและวันพฤหัสในหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้ซื้อเลขยานพาหนะ เพราะงวดนี้เลขยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันอังคารและวันพฤหัส นะคะ ย้ำคนเกิดวันอังคารและพฤหัสให้ซื้อเลขยานพาหนะ แต่ถ้าคุณไม่มียานพาหนะ คุณเดินทางแบบมีค่าใช้จ่ายไปทำงานวันเท่าไหร่ หรือเดินทางไปต่างจังหวัดรอบนี้เสียค่าเดินทางเท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้นก็ได้นะคะสำหรับอังคารและพฤหัสค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ ถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ไปถามแม่เลย แม่ชอบเลขอะไร หรือบางคนอายไม่กล้าถามแม่ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือคุณแม่หรืออายุคุณแม่แทนก็ได้ค่ะ ลองดูนะ แต่ถ้าเป็นแก้วแก้วจะถาม เพราะบางทีถามตอนเผลอๆเลขมันจะได้เลขที่ขลัง และเลขมันเป็นเลขที่ดีสำหรับหวยรัฐบาลนะแกบอกเลยนี่คือเคล็ดลับแก้ว ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์สำหรับหวยรัฐบาลให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านของคุณแต่ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียว คุณซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองก็ได้ หรือ ถ้าคนเกิดวันศุกร์ไม่อยากซื้อเลขคนอายุน้อย ก็ลองซื้อเลขคนรัก ถ้าคุณมีแฟนซื้อเลขแฟนมีกิ๊กซื้อเลขกิ๊กมี มีหลายคนคุณเลือกเอาว่าตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคุณรู้สึกผูกพันกับใครมากที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ วันศุกร์ซื้อเลขคนอายุน้อยหรือเลขคนรักนะ ย้ำแล้วนะ ส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดค่ะ ในหวยงวดรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคม วันเสาร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด เพราะญาติผู้ใหญ่คนนั้นที่คุณนับถือจะให้โชคให้ลาภคุณ จะถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไร ซื้อเลขอันนั้นนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางของหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ มันเฮง มันทำให้คุณปังให้คุณรวยก็ ช่วยกดแบ่งปันคลิปนี้ ไม่ว่าจะทาง YouTube ทาง Facebook หรือทาง ไอ จี แก้วรบกวนแชร์คลิปนี้ให้แก้วด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ งวดถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ